เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับยูกิตแบบบานะครับผมวันนี้เนี่ยเรามา solo rank ID รอง 48 ดาวนะครับกับ Annette นะครับผมพอดีว่าคลิปเมื่อวานเนี่ยมีคนบอกว่าพี่กินครับ Annette เนี่ยมัน roam ไม่เก่งแล้วนะมันต้องไปเลนกลางนะครับผมแล้วผมก็ไปลองเล่นมา 5 เกมนะเพราะว่าผมก็ต้องไปหาเซต item ไปหาพลังแฝงใช่ปะ สรุปแล้วผมบอกเลยครับว่า เก่งชิบหายเลยครับผม <laughs> ต้องใช้คำหยาบนะครับเนี่ยเล่นเซตนี้นะครับผมเล่นเซตนี้เลยนะครับที่ผมจะเล่นนะผมวิจัยมาแล้วนะครับผมเซตนี้โคตรดีนะครับไม่แน่ว่าอาจจะเปลี่ยนอาโกนี่เป็นตัดเลือดแทนก็ได้นะครับผมส่วนพลังแฝงนี่นะครับผมใช้เป็นเร็วๆนะครับผมอันอื่นเนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะผมไปลองมาแล้วนะครับผมใช้รวยเร็วเนี่ยเล่นง่ายสุดแล้วนะครับของเร็วด้วยเนาะ เดี๋ยวมาดูเลยกันว่า Annette ในยุคใหม่เนี่ยเล่น mage แล้วมันจะโหดขนาดไหนนะครับมายังครับจัดให้หน่อย เอาว่ะน้องไบรท์ฝั่งตรงข้ามบอกว่าอยากให้เราโดนจัดหนักๆใช่ไหม ได้เพื่อนน้องไบรท์ เดี๋ยวเจอ ส่วน Annette เนี่ยมันจะเก่งมากนะครับกับ comp ที่ฝั่งตรงข้ามเป็น comp แบบ มีตัววิบวับน้อยกว่า2ตัวนะครับผมถ้าตัววิบวับเกิน3ตัวเนี่ย Annette จะเริ่มเล่นยากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องดู comp ด้วยนะว่า comp เขาเนี่ยมีตัววิบวับเยอะหรือเปล่านะครับ นี่เมื่อกี้เล็งอยู่ในหญ้า มาดิครับ เราท่า2เพิ่มเกาะให้ซีเนียลมาดิ มาดิครับ ulti เรามีเราแรง ulti แรงโอ้โหซีเนียลแตกแล้วว่ะ ulti เราแรงอยู่นะ วางบ่อท่า2ดีด1 kill <laughs> นี่เรายิ่งเดิน mana ยิ่งเพิ่มเพื่อนๆ Don't worry mana ไม่มีมันหมดอยู่แล้ว เฮ้ยมันมาเยอะมันมาเยอะ เดี๋ยวเราต้องจัดไบค์หนักๆหน่อยนะครับไบค์บอกว่าอยากให้เราจัดนะครับผม มาตอนนี้เราก็จะเห็นได้นะครับว่าถ้า1 cooldown น้อยมากๆนะครับแล้วก็ mana เราเต็มอยู่แล้วนะครับผม เฮ้ยเพิ่มก่อให้โอ้โหเอลสุไม่โดนแบบเมื่อกี้ ตอนนี้ต้นเกมเลยนะต้นเกมเอาเรียบร้อยไบค์ โดนจัดหนักไป1เม็ด <laughs> ฝันดีครับเอลซูบอกต้องฝันดีดิ เคลียร์ creep ก็เร็วๆเลย Annette 1-2นี่คือ creep หมดกองแล้วนะครับผม เป็นตัวที่แบบเคลียร์ creep เลนกลางเร็วมากๆนะครับ เนี่ยเราก็ต่อไปเรื่อยๆเห็นไหมเรายิ่งเดิน cooldown ยิ่งลดลิงอยู่ตรงนี้ เฮ้ย1,600 1,600เลือดหนอน1,600 1,300เรานี่ไงแย่งได้เพื่อนมาลุย เราใช้ท่าหนึ่งให้เราเดินไปก่อนเอาลด cooldown เอ้าเราได้ฆ่าลิงเฉยเลย โอ้โห ulti ulti พลาดครับ เวรกรรม ดีดไปเอาใบอีกตัวมา วางบ่อตีเรียบร้อยเอาแล้วไงผม3 kill อะ ซึ่งตอนนี้ผมบอกเลยว่ามันคือ meta mage จริงๆนะครับ Annette เนี่ยใครที่แบบว่ายังไม่ลองเนี่ยไปลองดูได้นะครับผม จะตายว่ะคิกซี่ combo มันก็ง่ายเนาะ1 2 1นะครับ เล่นแค่นี้พอนะครับส่วน ulti ก็เอาไว้กันเพื่อนหรือว่าเอาไว้หนีอะไรก็แล้วแต่ไปนะครับ มาผมได้ตัดเลือดแล้วนะครับ ความจริงออกอาโกนี่ดีกว่านะครับผมมันจะแรงกว่านะครับแต่ถ้าสมมติว่าฝั่งตรงข้ามมีตัวดูดเลือดอย่างเวเลสลิโป้อะไรเงี้ยก็ออกตัดเลือดมานะครับผม จากนั้นเนี่ยผมก็จะขึ้นเป็นคาถา slow นะครับ คือของต้องมีเลยนะคาถา slow นะครับผมถ้าไม่ออก Annette เลนกลางก็ไม่เก่งเลยนะครับ <laughs> นี่ท่าหนึ่งรัวๆ เดี๋ยวรอเจอกันนะช้างคาถา slow เนี่ยบอกเลย ต่อให้นายกันซีซีนายก็มึนหัวอยู่แหละ มันมาว่ะมันมาว่ะไอ้ไบค์มันมาว่ะเพื่อน สู้เปล่าเราดีด เรายิ่งเดินยิ่ง cooldown เรียบร้อย เนี่ยคือมันเป็นตัวที่ต่อเลือดโคตรโหดเลยนะครับ เรา ulti เป็นอมตะแป๊บหนึ่งดีครับแล้วผมก็ดีด flicker หนีไปก่อนครับผมอยู่ไม่ได้แล้วตรงนี้จังหวะนี้ ผมจะมีสร้างโล่ให้โอ้ สร้างโล่ให้ซีเนียลไปก่อนครับ ลิงไม่ตายไว้ไบค์ก็ไม่ตายนะครับ มาตอนนี้นี่ผมไป4 kill แล้วนะครับผม คือจัดว่าเป็น mage ที่ดีมากๆนะตอนนี้ Annette นะครับ เดี๋ยวรอผมได้คาถา slow ก่อนนะเพื่อน ตอดยับยับ ลิง ไปฆ่าลิงดีกว่าครับ เฮ้ย เอมิลี่ flicker พลาด ผม ulti บังได้เพื่อนโอ้โถเว้ยลิงตายก่อนนะครับ เดี๋ยวเราต้องกลับไปกันเลนกลางว่ะเพื่อนๆไป นี่ใช้ท่า2ปุ๊บเราวิ่งเร็วขึ้นด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวผมใกล้จะได้คาถา slow แล้วรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงเพื่อน คือตอนนี้เนี่ย Annette เนี่ย ulti มันก็ถือว่าไม่ค่อยดีนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเล่น Annette กลางเนี่ยให้ลืมไปเลยนะครับว่าเราไม่ใช่เป็นโรมมิ่งแล้วนะครับ เราให้เราเล่นแบบยืนห่างๆ save เพื่อนได้เท่าที่แบบเรา save ได้นะครับ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราโดนถึงตัวเราก็ตายนะครับ แต่ถึงตัวยากมากเลย เอาว่ะคาถา slow มาแล้วครับงานนี้สนุกแน่นอนมา ผมวางบ่อรัวๆมานามี่เป็นหมด <laughs> ท่าหนึ่งมาอีกแล้ว <laughs> เราไปช่วยด้านบนดีกว่า นี่ดีดไปครับ เราจะได้เดินเร็วๆยังไง cooldown ก็ลดอยู่แล้วนะครับยิ่งเดินยิ่งลด มาดิครับ slow ให้เพื่อน ยังไงไบค์จะสู้หรือเปล่าไบค์อยากโดนจัดหนักๆนี่ เราต่อเรื่อยๆได้นะครับ เนี่ยดูดิ combo 1 2เท่านี้เองนะครับผม แล้วถึงตัวยากมากๆเอาดิก็มาดิครับจะตายอยู่นะช้างยังไงจะสู้หรือเปล่ามันยกผมว่ะเอาว่ะมันจะเอาผมผมดีดตัวหนีก่อนแล้วผมก็ทางท่าหนึ่งไป เดี๋ยวเราเช็คนะ เฮ้ยมีเสียง ถ้าหนึ่งนี่วางเช็คย่าได้นะครับถ้ามีเสียงเปลี่ยนก็แสดงว่ามีคนอยู่นะครับ ไบรท์ยังไงไบรท์ ยังไง จะกลับได้หรือเปล่าเอมิลี่ปิดหลังแล้วนะไบรท์ยังไง <laughs> ยังไงไบรท์เองจะเอายังไงเลือกสักทางจะตายทางไหนกันน้ำมือใคร เอาระวังท่าหนึ่งดีดท่าสองเรียบร้อย 5 คิวว่ะมาแล้วครับตอนนี้เอ็นเน็ตอย่างคลั่ง เราเล่นบนต่อได้นะครับ เนี่ย ดูดิดูช้างดิโคตรเจ็บเลยนะครับ ช้างเจ็บมาก เดี๋ยวจบเกมนี้มารอดูนะครับว่าใครทำ damage สูงสุดในทีม เพราะว่าผมเล่นมา 4-5 เกมนี่ไม่ต่ำกว่า 20 ทั้งนั้นนะครับ มาเราดันป้อมในได้ไหม บิดคิกซี่ได้นะคิกซี่อยู่กลางนะครับ คิกซี่เวเลสอยู่กลาง เดี๋ยวผมจะออกเป็นคาถาดูดเลือดนะครับผมเพราะว่าเอามากันเวลาโดนล้วงนะครับ เพราะว่าเซตนี้นี่เอ็นเน็ตก็โคตรบาง เรา save ชีวิตให้เอลซูโอ้โหเป็นยังไงงงไปดีครับผม โอ้โห เป็น mage ที่ save ชีวิตเพื่อนได้เอาดีครับ มาผมไล่ผมมีคาถา slow ผม slow ได้ แล้วประเด็นคือเวลาเล่นเอ็นเน็ตเลนกลางเนี่ย ถ้า2เพิ่มเกาะเยอะมากนะครับ ดูดิดูเวลาผมเพิ่มเกาะดิคือเพิ่มเยอะมากๆนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นข้อดีของเอ็นเน็ตสายเวทเลนกลางนะครับผม โอเคมาเล่นบนได้เลยเพื่อนเฮ้ยมันมาว่ะ เราดีดหนีก่อน เราต่อไปเรื่อยๆนะครับยืนห่างๆนะครับผมเล่นเอ็นเน็ตอ่ะเหมือนกาลีเลยนะครับ ดีดหนีเอาเดเราเดินไปเดินมาท่าหนึ่ง cooldown เสร็จ ต่อไปเรื่อยๆก็มาดิครับ ผมมีคาถาดูดเลือดแล้ว ตอนนี้โดนล้วงยังไงก็ไม่ตายเอาดิ เอาดิครับผมสร้างเกราะให้ซีเนียลเอา อย่าง <laughs> ฝั่งตรงข้ามเองจะเข้าถึงไหมเนี่ยเองเข้าถึงเองก็โดนดีดเอา slow ไป เนี่ยท่าหนึ่งมันถี่เกินนะครับผมรับรองแล้วว่ายังไงก็ต้องโดน nerf อ่ะ มันล้วงว่ะเพื่อนๆยังไงเราถอยมาก่อน ยังไม่มีใครใกล้ตายซีเนียลเรา ulti ช่วยซีเนียลให้ครับผมยังไงจังหวะนี้โอ้โห save สวยจัดๆมา เดี๋ยวเอเลนดอร์เราเพิ่มเกาะให้โอเค โอ้โหเป็นยังไงครับเอเลนดอร์รอดเพราะเกาะเรานะเว้ยโอ้โห ลิงเข้าหลังเพื่อน ผมว่าไล่ลิงไปเลยดีกว่านะครับ slow ให้มาเพื่อนมาซีเนียลลุย ไม่ได้ไม่ได้ นี่เราดีดครับเราดีดไป นี่ไงบังให้ครับเอเลนดอร์เราช่วยชีวิตนายไว้ไม่งั้นนายโดนทุบไปแล้ว ยังไงลิง จะหนีหรือเปล่า ไม่น่ารอด <laughs> ดูดิเพิ่มก่อถี่มากๆนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะออกเป็นเดเดมนะครับผม โอเคต่อไปเรื่อยๆนะครับ ต่อไปเรื่อยๆดีดหนีถ้าหนึ่งต่อจะมีคนตายกันหมดอันตีโอ้ โอ้ อันนี้อันตีพลาดว่ะผมไปช่วยช้างเฉยเลยว่ะ เอ้าโทษทีเพื่อน เรียบร้อย ผมว่าฝั่งตรงข้ามสู้ไม่ได้แล้วนะครับผมคือเขาเข้าถึงตัวไม่ได้จริงๆนะฝั่งตรงข้ามนะครับ คือเขาเข้าไม่ได้เลยเขาเข้ามาเขาก็แบบจะตายอยู่แล้วนะครับ ลิงจะเข้าผมมีอันติอีก2วิเพื่อนลิงอ้อมหลังอยู่ผมเห็นบนแมป ลิงอ้อมหลังเพื่อนลิงอ้อมหลัง แต่เราอยู่ในวาดเอลสูนะครับเราไม่ต้องกลัวลิง จะทำอะไรล่ะครับลิงครับผมเห็นทั้งหมดแหละ เอายังไงเพิ่มเกาะให้ทีมเอา ครบเครื่องจริงๆ Annette patch นี้ เอาต่อไปเรื่อยๆยังไงวาง1 2ดีด1คิวมาเอาผม6คิวว่ะ เรา save ชีวิตให้เอาสร้างเกาะเอา เนี่ยแหละครับถือว่า Annette ตอนนี้ต้องบอกนะครับว่า คือมันเป็น mage ที่เก่งมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับผมเพราะว่าเคลียร์ creep เร็ว skill รัวมากนะครับเอาชีวิตรอดเองได้สร้างเกาะให้เพื่อนได้กันเพื่อนได้คือครบเครื่องจริงๆนะครับผม patch นี้นะครับ ทำ damage ไป25นะครับผม MVP เดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าทำเยอะสุดไหมนะครับ ก็เล่นเซตนี้ดีสุดนะครับผม ทำไป 92,000 เยอะสุดในทีมนะ ก็ถือว่า Annette ครับเลนกลางมาแน่ๆครับ meta นี้ไปลองดูกันได้ครับผมเก่งมากๆนะอยู่ที่ว่าเรายืนดีหรือว่ายืนไม่ดีแค่นั้นเองนะครับสำหรับ Annette patch นี้เนาะอ่ะยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ